สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a Deck ให้แก่เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ เพื่อนๆชาววันอังคารประจำเดือนพฤษภาคม นะ วันนี้แม่หมอเปิดในเรื่องพลังงาน การงาน การเงินและความรักให้แก่เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารได้แก่ผู้ที่มีองค์เทพนะ มหาเทพผู้นี้นะคะ องค์พระศิวะมหาเทพ เป็นองค์พลังงานที่ดูแลเราสายหลัก นะ ที่เขาเรียกว่าแม่ซื้อตั้งแต่เด็กๆ อันนี้คือองค์พลังงานนะ เทพที่ดูแลเราตั้งแต่กำเนิดเกิดมานั่นเองนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมอใช้ภาพขององค์พระศิวะนะ ตัวแทนของพลังงานผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ ไพ่ของ The Rider Tarot ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องของแม่หมอนะคะ น่ารักทุกๆคนนะคะ หากการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจ ถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะ แม่หมอขอขยับหน้ากล้องสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอสับอธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่เลือก เข้ามารับชมรับฟังคลิปของชาววันอังคารนะคะเพื่อนๆ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจ ถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะ แม่หมอขอ เลือกหน้าไพ่นะคะ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยองค์พระพุทธพระธรรมนะคะ และองค์ครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยดลบันดาลให้พลังงานหน้าไพ่ชาววันอังคารนะคะนะ อ่านได้อย่างแม่นยำนะคะ ใบแรกในเรื่องการงานได้ไพ่ The Hermit นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยไพ่ของ10ไม้เท้า และไพ่ของสองดาบ แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆที่ เกิดวันอังคารนะคะในเรื่องการงานของคุณนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่า เหมือนคนที่ต้องต่อสู้นะหรือมีปัญหาที่ต้องแบกรับค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะ10ไม้เท้าและ ด้วยในช่วงนี้นะคะมันเป็นในช่วงรอยต่อนะเหมือนคนที่เดินมาถึงทางสองแพร่งนะในเรื่องงานคุณจะเลือกเดินซ้ายหรือเดินขวานะคะนะหรือบางคนอยู่ในช่วงที่ เหมือนคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีในชีวิตนะในเรื่องการงานเหมือนคนที่มืดแปดด้านนะคะนะถือดาบขึ้นมาซ้ายและขวาด้วยดวงตาก็ถูกพันที่ผ้าเอาไว้นะคะแล้วก็ด้วยดวงชะตาของเพื่อนๆชาววันอังคารแม่หมอคิดว่าการงานของคุณน่าจะอยู่ในช่วงที่ หยุดนิ่งหรืออยู่ในช่วงที่พักผ่อนหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ของโควิดนี่ก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะการงานของเราอาจจะหยุดชะงักลงหรือ พัก เขาเรียกว่าปิดสักพักหนึ่งนะเพื่อรอให้สถานการณ์ดีขึ้นนั่นเองเราก็อยู่ในช่วงที่ต้องพักรักษาตัวอาจจะอยู่ใน ที่ที่เป็นส่วนตัวหรือ ไปอยู่ในแหล่งที่เป็นธรรมชาตินะคะนะบางคนนี่ก็มีการนั่งสมาธิบำบัดจิตใจหรือเยียวยาตัวเองเนาะเพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเองต่อสู้กับวันใหม่นะคะเพื่อนๆแล้วก็สถานการณ์ งานของเพื่อนๆชาววันอังคารช่วงนี้อยู่ในช่วงที่คุณเนี่ยกำลังเขาเรียกว่ามัธยัสถ์อดออมนะรู้จักกินรู้จักใช้เพราะว่างานที่เข้ามานะคนที่เคยมีงานดีๆเงินเข้ามามากมายเนี่ยช่วงนี้มันเป็นในช่วงที่มันหยุดนิ่งนะคะเราก็ต้องรู้จัก ประหยัดอดออมนะคือว่ารู้จักกินรู้จักใช้นะคะกอดเก็บเหรียญเอาไว้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูซิว่าในเรื่องของการเงิน เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะคุณจะมีการเงินเป็นเช่นไรนะสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะ ใบแรก The Star แต่ช่องการเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะเพื่อนๆเนาะ มันจะมีปรากฏการณ์หรือปาฏิหาริย์นะที่คุณจะได้โชคลาภลอยหรือโชคทางการเสี่ยงเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆชาววันอังคาร ตามด้วยไพ่ของสองถ้วยเขาบอกว่าหากคุณมีโชคลาภหรือมีช่องทางการเงินเข้ามานะคุณอาจจะได้รับการเฉลิมฉลองนะ คืองานของเราเนี่ย ถึงจะหยุดนิ่งแต่ในเรื่องการเงินของเราไม่หยุดนิ่งนะคะเพื่อนๆเนาะการเงินของเราเนี่ยสะพัดนะเขาเรียกว่าตัวเราเองเป็นคนที่ ช่วงนี้อยู่ในอาการที่คิดมากคิดเยอะนะในเรื่องงานเราก็คิดเยอะแต่ในเรื่องการเงินเนี่ยเราก็คิดเยอะว่านะหาก มันมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เราได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาเงินตัวนี้ไปใช้ทำอะไรนะคะนะคุณอาจจะต้อง มีในเรื่องของการเงินเข้ามานะมากพอสมควรนะคะเพื่อนๆชาววันอังคารนะหรือว่า ดวงเราเนี่ยสมควรที่จะเขาเรียกว่าเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูซิว่า และเรื่องความรักของเพื่อนๆชาววันอังคารนะ ตาม topic นี้เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะคุณมีช่อง ความรักเป็นเช่นไรแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่นะคะนะจะจับด้วยมือซ้ายทุกครั้งนะเพราะเป็นมือที่สื่อสารกับหัวใจ ได้ไพ่ของ6เหรียญ ตามด้วย The Hangman และไพ่ของ1ไม้เท้า ตามด้วยไพ่ของ King of Pentacles ราชาผู้ถือเหรียญ แม่หมอคิดว่าเพื่อนๆชาววันอังคารนะในเรื่องของการเงินหากเป็นท่านหญิงที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะหากคุณมีสามีมันเป็นโอกาสดีที่สามีเนี่ยจะนำเงินมาให้เราใช้นะ จากสภาวะที่มันหยุดนิ่งต้องแขวนตัวเองไว้ดั่ง The Hangman นะคะแต่ว่าสถานการณ์ความรักเนี่ย คนที่เรารักกรณีที่มีปัญหาเขายังเฝ้ามองเราอยู่นะคะมองอยู่ในที่ไกลๆมองพิจารณาเราแล้วพิจารณาเราอีกนะเขาจะเดินทางมาหาเราก็เป็นไปได้นะคะและการเดินทางครั้งนี้คุณได้เปรียบนะเขาจะนำสิ่งของมีค่าหรือเงินทองเนี่ย นำมาให้แก่เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นท่านหญิงนะแม่หมอคิดว่าในเรื่องการเงินชาววันอังคารนะคุณสามารถมีช่องทางการเงินในเรื่องของธุรกิจสีเทาได้ด้วยในส่วนหนึ่งนะคือเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆในที่ของเราแต่มันมีตัวผันเงินที่ทำให้เกิดเหมือน infinity นะการเงินที่ไม่รู้จบเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิป การเปิด พลังงานหน้าไพ่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะสมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรักทุกๆคนนะคะนะขอให้คนที่เรารักนะกลับมามอบสิ่งดีๆมามอบข้าวของเงินทองให้แก่เรานะคะนะและขอให้ความรักครั้งนี้ สุขสมหวังและร่ำรวยนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แม่หมอขอเปิดพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมปีฉลูเป็นการเปิดดวงชะตาแบบ เขาเรียกว่าพลังงานของกราฟชีวิตเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะวันนี้แม่หมอ ทำเป็นคลิปพิเศษต่อเนื่องให้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคมปีฉลูนะ ได้พลังงานของ วันอังคารนะคะ3 4 5 6 7 1 และ 2 ส่วนเดือนได้พลังงานของหมายเลข 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะเพื่อนๆส่วนในเรื่องของปีฉลูนั้นได้พลังงานของหมายเลข 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 และ 1 นะคะเพื่อนๆนะแม่หมอจะรวมพลังงาน บทสรุปนะคะทั้ง 12 เดือนให้แก่เพื่อนๆนะ สำหรับพลังงานแรกนะคะ นะเขาบอกว่าเพื่อนๆ ชาววันอังคารคุณมีองค์พระศิวะนะ เป็นผู้ดูแล ดังนั้นองค์พระศิวะเนี่ยท่านจะมี ภาพรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเป็นคนที่นะ ดูดีนะคะเพื่อนๆหรือว่ามีเสน่ห์นั่นเองนะท่านจะเป็นคนที่ บุคลิกของเราเนี่ย เจ้าอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะนะอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆชาววันอังคารนะหรือว่าคุณมีลักษณะเหมือนคนที่ ใจร้อน โกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะดวงชะตาของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าใจใหญ่นะหรือว่าใจนักเลงนั่นเองนะคะนะเป็นคนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อสิ่งใดนะคะหากโมโหเขาเรียกว่านะโกรธยิ่งกว่าพายุนะแม่หมอต้องอธิบายแบบนี้นะคะเพื่อนๆชาววันอังคารนะคุณจะเป็นคนที่ใจร้อนค่อนข้างโมโหร้ายนะคะเพื่อนๆเนาะเขาบอกว่าวันนี้นะคะ รหัสดวงดาวของคุณเนี่ยได้ถูกเปิดนะ สำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารตีพลังงานได้หมายเลข 3 7 2 และ 12 นะพลังงานตัวนี้นะคะนะ นั่นคือระบบดวงดาวของคุณหรือระบบชะตากรรมของคุณนั่นเองนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารเดือนพฤษภาและปีฉลูพลังงานดวงดาวของคุณคือหมายเลข 3 7 2 และ 12 นะเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณนั้นนะ วาสนานั้นสูงส่งนะคุณอาจจะเป็นคนที่ดวงดีนะหรือว่าดวงฟุกเช่นเราไปสอบสมัครที่ใดที่หนึ่งนะมีคนที่เก่งกว่าเราแต่เขาไม่ได้แต่ดวงเราเนี่ยสามารถ ชนะและก็ได้ครอบครอง นะการแข่งขันครั้งนั้นก็เป็นไปได้เขาเรียกว่าดวงเราเป็นคนดวงดีนะคะ พลังงานของเรานะค่อนข้างจะเป็นคนดวงดีมากๆนะคะแล้วก็ แม่หมอคิดว่านะพลังงานของเพื่อนๆชาววันอังคารนี้ คุณเป็นคนที่นะมีองค์พระศิวะองค์เทพอันดับหนึ่งพลังงานชั้นสูงที่ดูแลคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครใจนักเลงเขาเรียกว่าใจถึงชอบการต่อสู้ชอบฟาดฟันนะคะนะบางครั้งก็ด้วยความที่เราเป็นคนใจนักเลงนั่นเองนะบางครั้งก็พูดจา ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่พอใจนะคะสถานการณ์นี้ และด้วยพลังงานของเดือนคุณได้พลังงานของหมายเลข7นะดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นจมอยู่กับความทุกข์ความทรมานที่ยาวนานเขาเรียกว่าพลังงานตัวนี้บางคนนะคะ พ่อแม่เลิกกันตั้งแต่ยังเล็กเราอาจจะไปอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายหรือว่าสถานการณ์เนี้ยด้วยตัวตนของเราเป็นคนที่ ชอบอิสระ นะถ้าขับรถจะเป็นคนที่ขับรถเร็วมากๆสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะนะและด้วยปีของคุณตกพลังงานหมายเลข2นะเขาบอกว่าคุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ เข้มแข็งแต่เพียงภายนอกแต่จิตใจเนี่ยมันอ่อนแอดั่งสายน้ำนะบางครั้งคิดมากคิดเยอะแล้วก็เก็บความ ทุกข์ความเจ็บปวดไว้ในใจโดยที่ไม่ยอมเล่าให้ใครฟังนะคะถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงคุณจะไม่ปริปากบอกใครๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆชาววันอังคารที่เกิดเดือนพฤษภาปีฉลูนี้นะคะนะและด้วยสถานการณ์ตัวตนของคุณนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนสูงและส่วนหนึ่งก็ยังเป็นคนที่อ่อนแอและอ่อนโยนนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าดวงชะตาชีวิตของเรานะอย่าให้เจอคนที่มาต่อว่าหรือคนที่มาใส่ร้ายเราคุณไม่ยอมนะคะเพื่อนๆนะคุณพร้อมที่จะต่อสู้และฟาดฟันเพื่อให้ถึง เขาเรียกว่าความถูกต้องที่แท้จริงนั่นเองนะคะนะเขาบอกว่าเพื่อนๆชาววันอังคาร คุณตกช่อง คู่ครองตกพลังงานพระราหู ดังนั้นคู่ครองของคุณนี้มันจะโยงใยกันนะคะเพื่อนๆเนาะเขาบอกว่า คู่ครองของคุณนะ บางครั้ง มันจะ คบกันในลักษณะที่บางคู่บางกรณีเนี่ยไม่ถูกเปิดเผยสถานะนะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะคะพลังงานพระราหูคือพลังงานตัวแทนความอึมครึมมืดมนนะความชั่วร้ายต่างๆความมึนเมาอบายมุขทั้งปวงนะไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือสิ่งเสพติดนะคะนะมันชอบเข้ามานะสู่ตัวตนโดยเฉพาะช่องคู่ครองของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนอะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานในด้านสีเทาๆก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดนะที่เข้ามารับชมรับฟังชาววันอังคารนี้นะคู่ครองของเราเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสีเทานะคะทำให้เกิดรายได้และควบคุมอยู่เช่นการ ขายเบอร์ทองนะ เล่นหุ้นจดหวยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆงานที่เสี่ยงๆนะแต่เขาสามารถควบคุมได้และทำให้เกิดรายได้เม็ดงามนะคะเป็นกอบเป็นกำ infinity เงินที่ไม่รู้จักจบนะคืออยู่นิ่งๆเงินก็เข้ามาเองได้ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ด้วยดวงชะตาวาสนาเราเนี่ยตกพลังงานหมายเลข12เราเป็นคนวาสนาสูง ส่วนช่องทรัพย์นะคุณตกช่องญาตินะคะการงานการเงินของคุณจะได้มากหรือน้อยอาจจะต้องใช้ญาตินะหรือมีญาติเป็นผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชูก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆส่วนช่องเพื่อนตกศัตรูคุณอาจจะมีเพื่อนน้อยนะหรือว่าเพื่อนที่เราคบเนี่ยมากก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่รู้ใจนั้นน้อยนะคะนะคบกันไปสักระยะหนึ่งเหมือนรู้ธาตุแท้นะว่าเขาเป็นแบบไหนจากเพื่อนก็กลายเป็นศัตรูประมาณนี้นะคะเพื่อนๆชาววันอังคารนะสำหรับญาติของเรานั้นตกช่องความสุขแม่หมอคิดว่าเพื่อนๆชาววันอังคารนะคุณจะมีความสุขหรือได้ท่องเที่ยวกับญาติๆเป็นหลักนะคะเพื่อนๆส่วนบริวารนั้นตกช่องลาภยศสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาปีฉลูดวงชะตาของคุณนะดวงดีนะคะตกช่อง บุตรนะเป็นช่องบุตรที่ให้ ลาภยศกับคุณนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะนะคุณจะมีเรื่องของบุตรดีมากๆส่วนเรื่องของศัตรูนะตกช่องโรคภัยแม่หมอคิดว่า เพื่อนๆชาววัน อังคารนะคะคุณอาจจะมีคู่ครองที่นะเขาอาจจะมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพไม่ค่อยดีก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะส่วนช่องของโรคภัยนะคะคุณตกช่องของ ลาภยศบางครั้งเพื่อนๆชาววันอังคารนะคุณอาจจะ การที่จะมีชื่อเสียงหรือมีลาภยศได้เนี่ยมันมักจะเหมือนมามาหายหายนะพอมันตกช่องโรคภัยเราต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเสียเงินถึงจะมีลาภยศเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆช่องของความสุขอยู่ที่วาสนาคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆในเรื่องของการงานคุณตกช่องเพื่อนบางครั้งได้ดีเพราะเพื่อนนะคะในเรื่องงานหรือมีงานเข้ามาให้เราทำบ่อยๆเพราะเพื่อนแนะนำมาก็เป็นไปได้นะคะส่วนในเรื่องลาภยศคุณตกช่องของบริวารนะคุณได้บุตรดีและนำลาภยศมาให้คุณนะคะเพื่อนๆส่วนช่องหายนะคุณตกที่ช่องคู่ครองสำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะประจำเดือนพฤษภาและปีฉลูคุณอาจจะได้คู่ครอง ที่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะพลังงานของพระราหูบดบังดังนั้นคู่ครองเราจึงมักไม่ค่อยดีนะคะนะ ตกคู่ครองนะอาจจะได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากคู่ครองนะแล้วก็เปิดเผยไม่ได้ด้วยนั่นอันเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นะ สำหรับ พลังงานเด่นๆที่ แม่หมอเห็นนะคะเพื่อนๆชาววันอังคารนะ เผื่อคุณอยากจะไปเสี่ยงโชคนะสามารถกระทำได้นะคะเพื่อนๆเนาะได้แก่พลังงานโดยรวม ทั้ง4ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารแม่หมอเปิดแบบพลังงานรวมๆนะคะนะเพราะไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์หรือลงดีเทลวันที่เข้าไปนะเป็นการเปิดพลังงานโดยรวมว่าเรามี องค์ใดที่ดูแลและเรามีพลังงานจากดวงดาวสิ่งใดที่ส่งผลมาให้เราเนี่ยกำเนิดเกิดมาชาววันอังคารจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีรักสวยรักงามส่วนหนึ่งแต่ว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีกรรมนะคะบางครั้งเปิดเผยไม่ได้หรือบางครั้งเนี่ยครอบครัวมีปัญหาแตกแยกตั้งแต่วัยเด็กหรือมีคู่ของเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะแต่คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะเก็บกดนะคะนะบางครั้งพูดน้อยนะแต่ก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่เข้าใจนะคะว่าคุณจะเอายังไงแต่ถ้าคนรอบข้างเข้าใจก็ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆชาววันอังคารคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปในการเปิดทำนายดวงชะตาเพิ่มเติมแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของแม่หมอทุกๆครั้งนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆวันนี้บ๊ายบายนะคะสมหวังความรักกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ